สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ เกษตรยุคใหม่วันนี้จะมานำเสนอเครื่องตัดหญ้าของช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ ตอนนี้จะเป็นขนาด หนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับ หรือ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับ เดี๋ยวจะพามา ชมรายละเอียดจำจุดต่างๆกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ชมกันเลย อันดับแรกนะครับเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ ด้านหลังจะเป็นพื้นเรียบนะครับ จุดเด่นเลยจะเป็นพื้นเรียบ แล้วก็ ส่วนพนมตรงนี้จะเป็นงานสร้างนะครับ งานเรียกว่างาน ซี เอ็น ซี นะครับ จะไม่ใช่เป็นพนมเหมือนเครื่องตัดหญ้าทั่วไปนะครับ จะดู มาตรฐานแข็งแรงนะครับ เหล็กหนา ส่วนหัวเกียร์นี่เป็นส่วน หลักๆของเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น หัวเกียร์ที่สั่งนำเข้าเข้ามานะครับ ระบบเฟืองตรงนี้จะมีเพลา ร้อยมาถึงนี่นะครับ เฟืองที่มันเป็นอ่าเขาเรียกว่า เฟืองดอกจอกประมาณนี้นะครับ ที่มันสำหรับแบบหักลงไปอย่างนี้ เพลาจะร้อยมาชนฝั่งนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเพลาลอยที่จะมีแค่เฟืองแล้วก็รับตรงนี้จะมีเพลา เฟืองมารับปลายนี้เพื่อให้ความแข็งแรงกับ เฟืองชุดนี้นะครับ เพื่อที่จะขับไปปั่นอ่าใบพัดข้างล่างนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า slipper clutch นะครับ เป็นตัวกันกระแทก เช่น ตัดหญ้าไปโดนตอหิน ตอไม้หรือหินก้อนต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว safety นะครับ safety กันกระแทกที่จะกระแทกไปถึง ชุดเพลา พี ที โอ ที่ตัวรถได้นะครับ ก็เรียกว่า save ความเสียหายนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ด้านข้างก็จะงุ้มปลาย งุ้มหัวงุ้มท้ายนะครับ เพื่อ สามารถดันถอยหลังได้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมครับ ดันถอยหลังได้ เดินหน้าตัดได้ ถอยหลังตัดได้นะครับ แล้วก็ สามารถปรับระดับให้สูงให้ต่ำได้นะครับ นี่นี่อันนี้เพิ่งตัดไปเมื่อวานนะครับ ก็เป็นการปรับระดับที่ต่ำที่สุดนะครับ คือ อ่าสูงจากพื้นประมาณไม่เกินสามเซนนะครับ สองเซนได้นะครับ คือต่ำสุดเลย ถ้าเราให้มันสูงก็สามารถปรับตัวนี้สูงขึ้นได้นะครับ มันก็จะสูงขึ้นมาอีก สูงขึ้นมาได้นะครับ สามารถปรับได้ ต่อไปนะครับจะเป็นชุดใส่สลักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ใส่สลักตรงนี้ สามารถขยับอย่างนี้ได้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อเวลาไปเจอพื้นที่สูงต่ำนะครับ สูงต่ำสมมติหน้าทิ่ม เครื่องมันก็จะปรับเองนะครับ สูงต่ำอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ อ่า เพื่อให้มันเรียบครับ คือว่าตัดไปแล้วมันก็จะ สามารถให้ตัวอย่างนี้ได้ ข้อสำคัญคือถ้าเราซื้อมา ก็อยากให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ซ้อมน็อตทุกตัว ซ้อมน็อตเอาประแจมาซ้อมน็อตทุกตัวน็อตเพื่อ ให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ รีวิวสดๆจากทางลูกค้าเลยนะครับ ไม่มีเตรียมไม่มีอะไรนะครับ ครับด้านล่างก็จะเป็นใบตัดแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นใบตัด มาจะแค่นี้ครับเฉพาะใบเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะเดี๋ยวผมวัดเลยก็ได้ สี่สิบ เซนครับเฉพาะใบ เฉพาะใบสองด้านนะครับสี่สิบเซน อ่าส่วนตัวกลางตัวนี้นะเป็นเหล็กแผ่นเหล็กหนาสองแผ่นนะครับ หรือเขาเรียกว่าผมสำหรับผมเนี่ยผมเรียกว่าเป็นเหล็กแรงเหวี่ยงนะครับ แรงเหวี่ยงในการตัดหญ้าเนี่ยสมมติเราเหวี่ยงเนี่ย มันก็จะเป็นแรงเหวี่ยงเพื่อไม่ให้มันกินกำลังเครื่องมากนะครับ ส่วนน็อตตรงนี้ก็จะเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับ เป็นน็อตกันคายเหมือนกันครับ เนี่ยส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นน็อตกันคายหมดเลยนะครับไม่ไม่มี ไม่มีคายแน่นอน แต่ก็อยากให้ ลูกค้าได้ ซ้อมก่อนใช้นะครับ เหล็กตัวนี้ก็ยาว ที่ประมาณเจ็ด เจ็ดสิบเซนนะครับ เขาเรียกว่าเหล็กแหลงเหวี่ยง อ่าประมาณนี้ ตรงนี้จุดสำคัญนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ซ้อมน็อตทุกจุดตรงนี้นะครับ เพราะถ้ามีปัญหาขึ้นมาก็จะอันตรายนะครับ เดี๋ยวจะวัด วัดโดยรอบนะครับว่าวัดจากฐาน จากฐานริม ริมเหมือนกันเนี่ยกี่เซน นี่ครับ หนึ่งเมตรหกสิบสองเซนถึงหกสิบสามเซนนะครับริมเลย แต่ถ้าเอาใบมีดจริงๆอ่ะมันแค่ เมตรสี่สิบนะครับเมตรสี่สิบเฉพาะใบก็คือ ตัดหญ้าเนี่ยเราจะกินหญ้าไปร้อยสี่สิบเต็มๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าริมร้อยสี่สิบนะครับ ริมอันนี้ต้องร้อยหกสิบ แต่ตัวนี้นะครับของร้านช้างทอง ข้างบนนะครับเป็นพื้นเรียบสามารถเอาไว้ เข็นของได้นะครับ บางร้านหรือบางค่ายเนี่ยผมไม่รู้ค่ายไหนเคยเห็นข้างบนนี่จะเป็นกระดูก กระดูกแบบใต้ท้องเนี่ย อันนี้เขาก็จะเก็บกระดูกไว้ใต้ท้องนะครับเพื่อให้ความสวยงามด้านบนแล้วก็ สวยสวยมากเลยคือตรงนี้พนมจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป รีวิวเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวต่อไป ไปชม อ่า ตอนตัดหญ้าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับสวัสดีครับ แบบดันถอยหลัง